สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำติวเตอร์เรื่องการทำหมอนใน SketchUp กันนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะขออนุญาตเปิด Scene Lighting นะครับ ซึ่งจะได้ render ไว้เลย โอเค คราวนี้เรามาลองทำหมอนกันเลยนะครับ ก็คือ สร้างด้วย shape แบบสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ผมใช้ขนาด เดี๋ยวขออนุญาตเต็มจอนิดนึงนะครับ ขอลบทิ้งก่อนนะครับ เอาใหม่นะครับ ใช้ rectangle นะครับ ขนาดสัก 60 เซนคูณ 40 เซนประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ make group นะครับ ดับเบิลคลิกเขาแล้วก็ make group โอเค ผมจะ move ก็ขึ้นมา นิดหน่อยนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆ เสร็จแล้วก็ คลิกขวา close work แล้วก็ make close นะครับ แล้วคลิกขวา close work แล้วผมจะใส่เป็น close ใส่ความละเอียดเป็น quadrilateral grid นะครับ สัก resolution 500 ก็คือเรามาดูที่ hidden geometry ก็จะเห็น แต่ผมจะไม่เปิดนะครับ หลังจากนั้นคลิกขวานะครับ แล้ว close work อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ close เนี่ย แล้วเราก็สั่งให้เขาgenerate thickness ผมใช้สัก 5 เซน น้อยกว่านี้นึง สัก 2 เซนแล้วกันนะครับ 0.02 แล้วก็ smooth boundary edge yes เขาจะได้ความหนาขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ค่าให้เขาเป็นหมอนกันง่าย ๆนะครับ ก็กดที่ปุ่ม close นะครับ จริงๆแล้ววิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเราสามารถ เลือกแบบ preset ได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะทดลองก่อนแล้วค่อยใส่ preset นะครับ เราก็กด simulate นะครับ โอเค เขาจะตกลงมากระแทกพื้นนะครับ โอเค ต่อไปนี้ผมก็จะเอา ที่ close นะครับ ตัว gravity ออก gravity เป็น0นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยเอาลงมาเอง คราวนี้ก็ลอง simulate ใหม่ โอเค คราวนี้ผมจะลอง simulate อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้มันพองนะครับ ก็คือดึงขึ้นไป ลักษณะนี้ โอเค เอาละ คราวนี้เนี่ยผมจะมาเพิ่ม ผมจะลด density ลงนะครับ แล้วกด play ใหม่ โอเค ความหนาแน่นเวลาที่เราดึงจะได้โดนไม่เยอะนะครับ ผมจะใช้ นะครับ คราวนี้เอาดูอีกทีเรามาดู Self Collide Self Collide นี่เวลาเราใช้นะครับ ก็คือเวลาที่เราดึง face เนี่ยเขาจะได้ไม่กดลงไปทับกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหมอนลักษณะหนึ่ง เราก็สามารถดึงตรงไหนก็ได้ให้ลงมานะครับ เราก็เลือกดึงจุด ให้เขายับตรงไหนก็ได้อย่างลักษณะไหนก็ได้นะครับ พอใจแล้วเราก็หยุด โอเค นี่ก็เป็นหมอนลักษณะหนึ่งที่เราดึงเมื่อครู่ คราวนี้เนี่ยผมจะ คลิกขวาแล้วก็ close work แล้วก็ให้ ignore ไปนะครับ ก็คือไม่ต้องมีค่า close แล้ว ต่อไปผมจะ สร้าง plane ในลักษณะเดียวกันขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม ทบทวนนะครับดับเบิลคลิก make group นะครับ แล้วก็ move ขึ้นไปนะครับ กดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นเพื่อดึงขึ้นไปข้างบนนิดหน่อย แล้วก็ที่ตัว close นะครับ close make close คลิกขวาอีกทีนะครับ close work close quadrilateral นะครับ คลิกขวา close work นะครับ close แล้วก็ generate thickness นะครับ ผมใช้ 2 เซน โอเค วิธีการดู geometry นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น preset นะครับ กดเข้าไปแล้วเลือกเป็น cotton นะครับ แล้วก็ generate อันนี้คราวนี้ทีนี้เราก็สามารถดึงได้เหมือน หมอน cotton นะครับ มี เราก็เลือกดึง อย่าลืมว่าเราจะ ไม่ใช้ gravity นะครับ เดี๋ยวเขาจะหล่นลงมานะครับ ที่ผมจะค่อยๆดึงให้เป็นหมอนที่สวยๆ แล้วก็จะไม่ให้ลอยมากนะ ดึงตรงกลางให้พองขึ้นมา พอใจแล้วก็หยุด โอเค ใบที่ 2 คราวนี้เดี๋ยวลองมาลองดูค่าอื่นๆกันนะครับ โดยการที่ผมจะสร้างขึ้นมาไว้ข้างหลังเนี่ยนะครับไว้ข้างหน้านี้ดีกว่านะครับ ขนาด sizing ใกล้เคียงกันประมาณ 60 เซนคูณ 60 เซน โอเค repeat อีกครั้งหนึ่ง ดับเบิลคลิก 3 ครั้ง คลิกขวาแล้วก็ make group move เขาขึ้น กดปุ่มขึ้น นะครับ คลิกขวานะครับ close work close make close คลิกขวา close work ครับ close แล้วก็ใส่เป็น generate quadrilateral grid 500 นะครับ แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่ง close work close แล้วก็ใส่ thickness นี่ผมจะเอาบางกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่งเอาเซนหนึ่ง ครับ คราวนี้ผมจะไม่ใช้ค่า preset นะครับ จะใช้วิธีการ ปรับค่าแล้วลอง test กันดูนะครับ เราก็กดนี้เลย โอเคเราก็ดึงปึ๊บ โอเค อันนี้คือแบบ density 200 อันนี้ผมจะปรับ density เป็น 1,000 กว่านะครับ แล้วก็ลองใหม่ สังเกตว่าถ้า density หนาแน่นขึ้นเขาก็จะเกาะตัวเป็นกลุ่ม โอเค ผมจะใช้ friction ให้เยอะหน่อยนะครับ แล้วลองดูกันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ตัวค่า friction นี่ผมคิดว่าเนี่ยเวลาดึงแล้วเขาจะยับ ในทิศทางที่เกาะตัวมากขึ้นนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมพอใจแค่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะหยุดนะครับ แล้วก็จะ move ก็ลงมานิดนึง เอาละเดี๋ยวก็มาลองใส่วัสดุและใส่ material กันลองดูนะครับ จะลองดูใบสุดท้ายแบบเร็วๆ แล้วก็เดี๋ยว รันเป็นวิดีโอและให้เพื่อนๆดูหลังจากใส่วัสดุไปแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจตัว ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปที่หน้าเว็บได้นะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินที่ LINE ที่ปรากฏที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ สามารถไปขอให้แอดมินแจ้งวิธีการดาวน์โหลดได้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะรันวิดีโอเร็วๆ แล้วเพื่อให้เพื่อนเห็นภาพแล้วก็ render ออกมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ